สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดอันดับโลกล่าสุดนะคะ ก่อนที่ทีมสาวไทยของเราจะเปิดศึก ซีวีลีกค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ อัปเดตคะแนนอันดับโลกก่อนแข่งขันวอลเลย์บอล ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งไทยของเราเนี่ยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่หนึ่งค่ะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกค่ะที่นับคะแนนสะสมอันดับโลกอย่างเป็นทางการ ยกเว้นทีมสาวไทยของเรานะคะ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์สะสมคะแนนอันดับโลกค่ะ เพราะว่ามีสถานะเป็นทีมที่เข้าร่วม วี เอ็น แอล นั่นเองค่ะ และสำหรับประเภททีมหญิงนะคะ ในการแข่งขัน ซีวีลีก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ทีมด้วยกันที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยของเรานะคะ ทีมชาติเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ค่ะ โดยมีคะแนนอันดับโลกดังนี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยรั้งอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก มีอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนนค่ะ และต่อมานะคะเป็นทีมเวียดนามนะคะ อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกค่ะ มีอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนนค่ะ ต่อมานะคะเป็นฟิลิปปินส์ค่ะ อยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลก มีอยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด คะแนนค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะใน สี่ ทีมนี้นะคะก็คืออินโดนีเซียค่ะ รั้งอันดับที่ ห้าสิบ ของโลกนะคะ มีอยู่ด้วยกัน ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม คะแนนค่ะ และสำหรับทีมชาติไทยของเรานะคะ มีโปรแกรมการแข่งขันแรกนะคะ ดังนี้ค่ะ ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะ วันเสาร์ที่ สอง สิงหาคมนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ วันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ ในการแข่งขัน ซีวีลีก นะคะ ก่อนที่จะมีการเริ่มต้นการแข่งขันกันขึ้นนะคะ ที่ประเทศไทยของเราสนามแรกนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงคะ คิดว่าทีมสาวไทยของเราจะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหนึ่งหรือเปล่า ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ